จะประกอบเสร็จกันแล้วนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับอยู่ผม OTO Innovation นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะห่อเจ้าตัวเสียบอุปกรณ์นะครับ เป็นการเสียบไขควงอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ใช้ มันจะมีไงครับเป็นความ เหมือนว่ามันจะสะดวกกว่าเดิมนะครับเพราะหากเราเก็บไว้อย่างเช่นในกล่องนี้นะครับ เวลาเราหยิบมาบางครั้งก็จะหยิบยากเกินไป อย่างเช่นหากเราใช้ไว้ในนี้เราดึงขึ้นมาเลยง่ายๆกว่า ใช้คัตเตอร์แกะ นี่เราต้องเอามาประกอบ อีกนิดนึงนะครับ เราจะเป็นตัวน็อตมาประกอบนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ประกอบของเรา เราต้องดูจากตรงนี้นะครับเขาจะไม่มีคู่มือให้ก็ดูจากนี้ นะครับ ให้ประกอบสองนี้ติดกันก่อน นะครับเราก็ประกอบนี่มันฐานล่าง โอเค มาลองแกะน็อต ได้เสร็จ ทำไปก่อน เราต้องดูก่อนโอเค ครับนี่ให้ประกอบมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็การประกอบก็จะไม่ได้ยากอะไรมากเท่าไหร่นะครับ การประกอบง่ายๆนะ แล้วก็มาประกอบตัวนี้นะครับ ตัดออกก่อนนะครับ ใช้น็อต4ตัว น็อตที่เขาให้มาอย่างนี้ก็จะเป็นตัวน็อตพลาสติกนะครับ นั่งเสร็จแล้วมาประกอบฐานล่างต่อนะครับ ประกอบนี้ง่ายมากเลยครับน็อตพลาสติก หมุนจะไม่ตรง เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ ได้แล้วนะ อีกแค่อีกสองตัวนะ อีกหนึ่งตัว นะครับเราประกอบเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ตอนประกอบให้ดู รูตรงนี้ตรงกันด้วยนะครับนี่ พอมาจัดเก็บของเลยนะครับ คัตเตอร์ไว้ช่อง อย่างนี้นะครับ ไขควงเล็กๆ มันจะสะดวกขึ้นนะเวลาหยิบใช้ นะ มีตรงนี้ใส่ปัจจัยขนาดเล็กหรือแปรงปัดฝุ่น เป็นหกเหลี่ยมอย่างนี้ได้นะ ปากกาใส่ได้หลายอย่างมากนะ ตรงนี้เหลืออยู่2ช่องตรงนี้ก็ใส่เป็นตัวหกเหลี่ยมแบบนี้ไปนะ ไม่ได้ นี่ ครับ นะ นี่นะใส่ของนี้ก็ จะหล่นยากนะครับและการดึงมาใช้ก็ใช้ง่ายมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ออกจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับบ๊ายบาย